โน๊ต วิเศษมีอาการแบบนี้ หลังแพทริเซียเล่นฉากเลิฟซีนคู่ดีเจพุฒสามีตัวจริงถึงกับรั่นคำนี้ เป็นละครที่กำลังสนุกเข้มข้นสุดๆสำหรับเรื่องที่สุดของหัวใจนำแสดงโดยนางเอกลูกครึ่งแพทริเซียกูดพระเอกหนุ่มสุดฮอตดีเจพุฒพุฒชัย และในตอนนี้ละครดำเนินเรื่องถึงตอนที่เจ็ดแล้ว และฉากของพระเอกนางเอกก็น่ารักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำแฟนๆอมยิ้มและเขินตามกันไปสุดๆ ล่าสุดแพทริเซียได้ออกมาเผยชีวิตหลังแต่งว่าชีวิตหลังแต่งก็เหมือนเดิม แต่ต่างฝ่ายต่างทำงานกัน ทุกอย่างเหมือนก่อนแต่ง ส่วน feedback ละครจากสามี ฉากเลิฟซีนเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เขาไม่ดู จริงๆพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เขาก็เข้าใจว่ามันเป็นงานของเรา เขารับรู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไร เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่หนักหน่วงจนต้องรับไม่ได้